แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าพี่ฝนโอ้โหวันนี้มีตุ๊กตาเต็มรายการเลยน่ารักทุกตัว
แล้วไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียวนะจ๊ะป๊อปปี้แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น green product จ้ะแล้วบอกเลยว่าอันนี้เป็นการนำผ้ายีนน่ะมาเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเพิ่มมูลค่าแบบไหนไปพบกับคุณแพมก่อนเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแจกของรางวัลให้ผู้โชคดีเหมือนเดิมเลยค่ะวันนี้จะได้รับเป็นเตาอบไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮม นี่เลยนะคะต้องเปิดให้ดูนิดนึง 16 ลิตรแบบนี้มีฟังก์ชันให้เลือกทั้งไฟบนไฟล่างหรือจะเปิดพร้อมกันก็ได้นี่นะคะใครอยากได้อยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆจากสมาร์ทโฮมแบบนี้อย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามาค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้เป็นตุ๊กตา handmade ที่น่ารักมากๆจะมีแบบไหนยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณมัลลิกาค่ะเจ้าของร้านมัลลิกาสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อิ๋วขออนุญาตเรียกพี่อิ๋วนะฮะ
ยินดีค่ะ
อยากถามก่อนเลยว่าจุดเด่นของร้านมัลลิกาคืออะไรครับ
ก็เป็นตุ๊กตา handmade เนาะ งานปานีต
อืม
เป็นผ้ายีน ยีน reuse ด้วยนะคะ
คำว่ายีน reuse เนี่ยความหมาย
อ๋อ
ค่ะ
คือ
ก
ที่เขาตัดเป็นกางเกงกันทั่วๆไปแล้วเอาแบบนั้นมาทำเหรอฮะหรือยังไง
็ ใช่ๆส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ก็คือกางเกงมือสอง
อืม
ถ้าพูดง่ายๆเสื้อกางเกงมือสอง
ก็คือของที่เขาไม่ได้ใช้แล้วแต่เราเอามาทำให้เกิดประโยชน์และ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ หรือของตัวเราเองอย่างเงี้ยที่เราเบื่อแล้วอะค่ะอา
อ๋อ และเห็นบอกว่าเรียกได้ว่าเป็น Green Product เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราใช้อะค่ะ
ค่ะ
คือไม่เหลือทิ้งเลยเหรอคะพี่อิ๋ว
ไม่เหลือทิ้งเลยค่ะเพราะว่า คือใช้เราก็ reuse อยู่แล้วเนาะเศษ
ครับ
อืม
ของเขาเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นทางเดินเป็นปูเป็นอิฐน่ะค่ะเป็นก้อนอิฐสำหรับปูทางเดินได้ค่ะเอามาผสมปูนก็จะได้
อ๋อ คือเศษผ้าพวกที่แบบว่ามันแทบจะไม่มีประโยชน์แล้วแต่ยังเอามาทำมาปูพื้นได้เอามาทำอื่นได้
ใช่ๆใช่ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็เลยเรียกว่าเป็น green product อย่างชัดเจนเลย
ก็คือไม่ได้ ทิ้ง ค่ะๆคือทุกขั้นตอนการผลิตเนี่ยเราจะไม่ทิ้งขยะลงไปในสิ่งแวดล้อม ค่ะเน้นตรงนั้นน่ะค่ะ
ถ้างั้นถามหน่อยทำไมถึงกลายมาเป็น สิ่งที่น่ารักแบบนี้ด้วยความอัดปั้นมาเป็นรูปควายอย่างเงี้ยทำไมถึงเลือกใช้เป็นรูปควาย
อ่า <chuckles> ค่ะ รูปควายเนี่ยมันก็เป็นเนื่องจากว่าพี่เป็นคนสุพรรณเนาะ
อา
สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เราก็สมัยเด็กๆเราก็จะคลุกคลีกับวิถีชีวิตคือมันเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนสุพรรณน่ะค่ะ
อ
อืม
อืมค่ะ
าแต่เห็นเลยนะว่าตุ๊กตาควายของพี่อิ๋วอะมันน่ารักมากเลย
ค่
อืม
หน้าตามัน
ะ
จริง
น่ารักแบบว่าใส่ดีไซน์เข้าไป
ค่ะๆค่ะใช่ค่ะก็คือน้องควายก็จะมีหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
เออ
นะคะซึ่งตัวพี่เองเนี่ยนอกจากว่าเป็น Green Product แล้วมันจะเป็น OTOP ด้วย
อา
คือเวลาเราเข้าร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้รับการ
ครับ
พัฒนาจากส่วนราชการอื่นๆด้วยนะคะ
อืม
อา
เราก็จะมีการดีไซน์แบบอยู่ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆรวมทั้ง
ค่ะ
อืม
ไอเดียของเราเองผสมกันลงไปค่ะ
อา
ถือว่าเป็นสินค้า OTOP 5 ดาวเลยใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นถ้าไปที่ร้านเนี่ยอยากจะแนะนำตุ๊กตาตัวไหนให้กับความเหมาะสมอย่างผมครับพี่อิ๋ว
ใช่ค่ะ อา โอ้โฮ
พี่ต้องบอกว่าควายแน่ๆ <laughs> ดูทรงแล้วพี่โอ้โหขนาดนี้
เออ เอาเลยค่ะพี่อิ๋วขาตัวไหนดีคะ
<laughs> ของน้องน้องนี่น่าจะเป็นน้องชูใจ
<laughs> ชูใจเหรอฮะ
อานี่ตุ๊กตา
เดี๋ยวนะ
แรดเลยอะ
เชิญเลย
พี่อิ๋ว
ทำไมทำไมให้ผมเป็นแรดครับ
น่ารักจัง น้องเขาเออมันน่ารักนะมันไม่ใช่ตุ๊กตาแบบอย่างงั้นคือเขาชื่อชูใจคือน้องๆตุ๊กตาเนี่ยจะมีชื่อทุกตัว
อ๋อ เหรอค
คือ
อ๋อ
ะ
บุคลิกของน้องเนี่ยดูชุ่มชื่นชูใจ
อ๋ออันนี้ผมขอถามนิดนึง
<laughs> ค่ะ
มันคือหมูป่าหรือแรดฮะ
มคือน้องแรด
เอาน้องแรดนะฮะพยายามจะเลี่ยงแล้วแหละแต่ก็โอเครู้แล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ใช่แต่ว่าน่ารักเนาะเราชอบที่แต่ละตัวเขาก็จะมี
ค่ะ
character มีชื่อของเขา
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะอันนี้ตัวแรกและอย่าง
<laughs>
ค่ะ
ตัวต่อไปล่ะคะพี่อิ๋ว
อืม
ถ้าเป็นน้องควายเนี่ย
ขา
อืม
ถ้าเป็นบุคลิกนี้จะเป็นครอบครัวพ่อพอเพียงนะคะอันนี้พ่อพอเพียงแม่พอใจน้องนำโชคกับโชคดี
อืม ก็คือมากันทั้งครอบครัว
อ๋อ
ใช
เลย่
ใช่ค่ะ
มีชื่อด้วยนะ
ถ้าเป็นครอบเป็นแมวเนี่ยเขาจะเป็นถุงทองถุงทองหูยาวถุงเงินหูสั้นแล้วก็ทองพูนจะตัวยาว
ค่ะ
โอ้โห
อ๋ออันนี้เป็นครอบครัวน้องแมว
ๆค่ะ ใช
ใครชอบแมวก็สามารถหาซื้อแบบนี้ได้
่ ใช่ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเห็นฝนเห็นมีแบบว่าบางตัวค่ะที่ตาเขาจะเย็บด้วยตัวที่เหมือนเป็นกระดุม
ค่ะ
แต่ว่า
อ
อืม
บางตัวเขาจะเย็บด้วยผ้า
า
อันนี้เราตั้งใจไหมคะ
คือตั้งใจค่ะเพราะว่าในกรณีที่เนื่องจากความเป็นตุ๊กตาเนี่ยจริงๆแล้วตุ๊กตานี่มันมีมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
ครับ
เขาต้องควบคุมเขาถือว่ามันเป็นของเล่นเด็กนะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของพี่ก็เลยได้มาตรฐานอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ
ซึ่งมีความปลอดภัยกับผู้ใช้งานในกรณีถ้าเป็นเด็กถ้า
อืม
ทางเลือกก็คือว่าจากเปลี่ยนถ้าเป็นเม็ดดุมเนี่ยเขาอาจจะกัดกลืนเข้าไปได้
อา
เราก็เปลี่ยนเป็นปักหรือใช้ผ้าเย็บ
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยลูกค้าสามารถระบุได้แล้วก็เลือกได้อะค่ะเราก็จะปรับเปลี่ยนให้
อา เอออาจจะเป็นแบบว่าใช้ผ้าทั้งหมด
นะคะ
คือไม่ต้องมีกระดุมไม่ต้องมีอะไร
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะอย่างน้องเป็ดเนี่ยก็จะปักนะคะ
เออ เป็นปักแทน
อย่างตัวนี้อันนี้อาจจะเหมาะกับเด็กน้อยเพราะว่าอันนี้ก็จะไม่มีพวกแบบกระดุมอะไรให้แบบว่าเขาสามารถแบบแทะแกะอะไรไปได้
ใช่ ค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน้องควายตัวนั้นก็จะเป็นปักเหมือนกันเห็นไหมคะเพราะเขา
อ๋อ
อืม
เหนียวเป็นปักตา
อย่างตอนนี้ที่เราเห็นในจอเนี่ยเป็นน้องหมูเนาะอันนั้นก็เป็นผ้าหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นผ้าปัก ใช่ค่ะอันนี้ก็จะปลอดภัยหนุนนอนได้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีขีดข่วน
อ๋อ
อื
นะคะ
ม
ทีนี้อยากรู้ราคาบ้างค่ะพี่ขาอันอย่าง
ครับ
<chuckles>
ครอบครัว
ก
ครอบครัวน้อง
ครอบครัวนี้
็
ควายนี่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะให้เดาว่าเท่าไรอ๋อ
ไม่เกิน1,000นะผมว่าไม่เกิน
เหรอ <laughs>
ตัวละนะ
เกินปะ
ตัวละใช่ไหมคะถ้าแม่พอใจเนี่ย950
เออ
อ๋อ
บาท
อ๋อ
ค่ะ
950อ
เออ
ค่ะ
า
ถือว่าราคาเอาจริงๆมันมีความเรื่องของไอเดียเรื่อง
อืม
ค่ะ
ของการ reuse ทุกอย่างมันเป็น
ค่ะ
green product ด้วยมีประโยชน์ด้วย
มันเป็นความประณีตเนาะมีงานดีไซน์เข้ามาอยู่ในนี้
อืม
ใช่
นะคะ จะดูว่าราคาก็คือพี่ก็มองว่า เหมาะสมตามคุณภาพของสินค้าค่ะ
อาอันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้เย็บเป็นแบบอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคุณภาพมีราคาในแบบของมัน
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเป็นงาน handmade งาน craft อะค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ตุ๊กตาด้วยเห็นพี่ฝนเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าหรือน้องควายที่อยู่ด้าน
อา ค่ะ
ตัวเนี้ย
หน้าผมเนี่ย หนึ่งตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
มีอะไรที่แบบเป็นลูกเล่นของเขาบ้าง
ถ้าเป็นรุ่นนี้มันก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แยกชิ้นส่วนได้นะคะ
นี่เหรอผมขออนุญาต
อ๋อนี่คือ
ใช่ค่ะ
นะถอดหมวกน้องมานะ
เวลาซื้อไปจะได้ทั้งตัวแบบนี้
ได้ทั้งตัวอย่างงี้เอาหมวกมาใส่ได
เฮ้ย
นี่อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่หมวกให้
้
เออพี่ฝน
ป๊อปปี้
อา
ใส่หมวกให้หน่อย
จะได้ไม่ต้องไปเซ็ตผมใหม่
แล้วก็เอา
หมวกน่ารัก
ผ้าพันคอเนี่ยมาใช้ได้จริง
อ
ผ้ามันคอใช้ได้จริงด้วย
ใช่ค่ะและ
ืม
นี
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติผ้าฝ้ายทอมือนะคะ
่
โอ๊ย
แบบนี้นะ
นะคะ
อ่ะป๊อปปี้ใช้ผ้าพันคอพี่ใช้หมวก
แล้วก็ แข
เออ
นเนี่ยดึงมาเป็นหมอน
น่ารัก
หมอนรองคอได้ด้วย
รองคอใช่ค่ะดึงได้เลยค่ะ
ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวนะอุ้ยผมขออนุญาตนะอุ้ย
คือเอาแขนออกมาแบบนี้
เฮ้ยน้องแขนไปไหนอ๋ออยู่นี่
แล้วตัวเขาหนูก็เอามาซุกมือได้เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่
ใส่ซุกมือหรือจะเป็นหมอนหนุนก็ได้แล้วน้องเขาก็น่ารักหน้าตาแป้นแล้น
คือใช้ประโยชน์ได้ทั้งตัว ใช่หน้าเหมือนผมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เหมือนจริงอันนี้ไม่
เออ
ค่ะ
เถียง
อ้าวเดี๋ยว
ค่ะ
<chuckles>
พี่ฝน
เขาชื่อพ่อพอเพียง
พี่
อ๋ออันนี้เป็นคุณ
อันนี้พ่อพอเพียง
ค่ะเป็นรุ่นนี้แหละค่ะพัฒนามาจากตัวนั่งแล้วก็มาเป็นรุ่นใหญ่ที่แยกชิ้นส่วนได้
พ่อ อา อ๋อ อันนี้แบบใหญ่ราคาก็เดี๋ยวไปถามพี่อิ๋วเอาเองแต่ทีนี้นอกจากที่เป็นแบบตัวใหญ่ๆอย่างงี้ยังมีตัวเล็กๆทางนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ อ๋ออันนั้นก็จะให้เป็นเชิงประโยชน์ใช้สอยได้ด้วยคือนอกจากน่ารักแล้วนะคะเขาจะกลายเป็นที่เก็บกุญแจด้านใน
ค่ะ อ๋อ
ด้านหลังใส่คีย์การ์ดใส่การ์ดรถไฟใส่การ์ดคอนโดอะไรก็ได้ค่ะ
โอ้
อืม
อา
เนาะๆๆ
ค่ะเพื่อให้ตอบประโยชน์
โอ
ชีวิตคน้เมือง
เห็นว่านะ
ด้านหลังใส่การ์ดได้ด้าน
เออ
ใช่
ในใส่พวงกุญแจได้โอ้น่ารัก
ค่ะลองหยิบดูก็ได้นะคะสักตัวหนึ่ง
ได้ๆเดี๋ยวหันให้
ใช้
ค่ะ
คุณผู้ชมดู
งานได้ง่าย
อันนี้มันสามารถเก็บการ์ดไว้ข้างหลัง
นั่นแหละค่ะ
นี
ได้เนาะ
ค่ะ
่
มันก็จะแบบมีช่องให้แบบว่าเก็บการ์ดได้อีกนี่ตรง
ค่ะ ด้าน
เนาะ
นี้
ในก็ใส่กุญแจ
อืม
ค่ะ
ด้านในใส่กุญแจตรงนี้
ขอถามอีกนิดนึงสิ คือผมอยากทราบว่าเห็นว่าตอนนี้กำลังพัฒนาในเรื่องของการให้น้องๆพูดได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่
โอ้มันยังไงฮะ
ก็คือว่ามันก็คือเป็นแรงบันดาลใจเนื่องจากว่าตอนนี้เราเข้าสู่ยุคผู้สูงอายุ
อืม
แล้วผู้สูงอายุหลายคนต้องอยู่บ้านคนเดียว
อืม
ครับ
นะคะถ้าเขามีตุ๊กตาที่เขาชอบแล้วมีเสียงของคนที่เขารัก
อืม
พูดคุยกับเขาได้ทุกช่วงเวลาตามที่ต้องการเนี่ย
เออ
มันก็น่าจะดี
ดีสิ
แล้วมันก็ใช่ค่ะอันนี้ก็เลยกลายเป็นใช่ก็เป็นที่มาของการทำซอฟต์แวร์เข้าไปในตัวตุ๊กตา
หายเหงาเนาะ
อ๋อแสดงว่าอนาคตจะมีเสียงแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
สั่งการผ่านโทรศัพท์ได้เลยโอ้ยอย่างนี้ก็ดีเลยทุกเช้าเนี่ยผมชอบได้ยินเสียงแม่ทุก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ้าว
ครั้งที่ได้ยินเนี่ยผมน้ำตาไหลทุกครั้ง
ซึ้งเหรอ
ซึ้งสิครับเพราะแม่บอกว่าอย่าลืมคืนตังค์ด้วยนะป๊อปปี้
<laughs> ค่ะ
<chuckles> อันนี้ไม่น่าจะซึ้ง
เนี่ย
ค่ะ
นี่ไม่ซึ้งซึ้งเพราะว่าแม่ทว
ค่ะ
เออทีนี้อยากจะไปซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ต้องไปที่ไหนยังไงติดต่อยังไงบ้างคะ
งตังค์
ก็
พี่อิ๋ว
ทางสะดวกก็คือใน LINE ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
LINE ก็เป็นตรงตัวเลยค่ะพี่ชื่ออิ๋วใช่ไหมก็เป็นอิ๋วมัลลิกา
อืม นี
อา
่
aew มัลลิกาตรงตัว mullika
หรือว่าโทรไปสอบถามได้เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้
หรือโทรก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับวันนี้นะฮะขอบคุณพี่อิ๋วมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันค่
เลยค่ะ
นะฮะ
ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับผม ช่วงหน้านะครับของรางวัลดีๆจากสมาร์ทโฮมมารอคุณผู้ชมแล้วพักสักครู่ครับ
พลาซ่า
มาแล้วค่ะช่วยกันแซ่บในวันนี้นะคะร้านแรกจากร้านตะวันออกหมูหยองค่ะร้านนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าได้ OTOP 5 ดาว 7 ปีซ้อนแล้วจากจังหวัดชลบุรีเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ารับรองความอร่อย
อื ม ค่ะ อา
ส่งออกต่างประเทศด้วยร้านนี้สุดยอดมากขายมาแล้ว40 ปีทีนี้มาดูบ้างนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างคือเยอะมากเลยมาเริ่มที่หมูหยองก่อน
โอ้โฮ ค่ะ อา
หมูหยองของเขาทุกแบบเนี่ยจะบอกว่าไม่มัน
อา
รับประกันเลยกินเข้าไปปุ๊บมันจะไม่มีความมันเลยมีตั้งแต่หมูหยองอบกรอบหมูหยองแบบเป็นถุงแบบนี้นะคะ50
เออ ค่ะ
กรัมเนาะ
อันนี้เลยนะ
เป็นแบบนี้เลยราคาถุงละ50 บาทเท่านั้นนะคะนอกจากนั้นแล้วมีเป็นหมูแท่ง รู้จักหมูแท่งไหมนี่หมูแท่ง
อ๋อโอ้โฮ
อันนี้ก็น่าอร่อยค่ะท่านผู้ชม
เรียกได้ว่าเป็นเกือบจะทุกผลิตภัณฑ์ที่เป็นหมูเลยอะ
หมดเลยใช่ค่ะแล้วก็มีเป็นข้าวตังหมูหยองด้วยน
เนาะ อี่า
ข้างหน้าตรงนี้นะคะ
ค่ะ
น่าทานทุกอย่างเลยอ่ะมีข้าวแต่นหมูหยอง
โอ
ข้าวแต่นเม็ด้มะม่วงก็มี
ค่ะ
เนี่ยจริงๆถ้าเข้าไปดูใน Facebook ของเขานะคือจะมีให้เลือกเยอะกว่านี้อีกนี่นำมาแค่ที่แบบขายดี
ค่ะ
และมีโปรโมชั่นดีๆให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ด้วยต้องฟังโปรโมชั่นดีๆเลยนะ เดือนนี้เดือนแห่งความรัก
ค่ะ
ลดไปเลย
อ๋อ
10% แต่ถ้าสั่งซื้อให้ครบ300 บาทเนี่ยเขาจะจัดส่งให้ฟรี
แค่300เองซื้อถึงอยู่แล้วอะ
300 บาทเอง เนี่ยก็ประมาณกี่ถุงนะ4 5 6 ถุง
ใช่
ครบแล้ว300 บาทไม่ต้องจ่ายค่าส่งเลยโหคุ้มมาก
อืม
ขายมาแล้ว40 ปีเพราะฉะนั้นเรารับรองความอร่อยเมื่อกี้ก็แอบชิมหมูหยองของเขาแล้วอร่อยจริงๆไม่มันสามารถเอาไปทานคู่กับขนมปัง
ไม่มันเนาะ อืม อืม
หรือว่าจะเป็นข้าวต้มอะไรแบบนี้ได้เลยใครสนใจโทรมาค่ะ
ค่ะ
0892453131 ค่ะไปร้านต่อไปเลยดีกว่ามาค่ะ
อื มอีกร้านหนึ่ง ค่ะ
โอ้ยต้องต้อนรับวันวาเลนไทน์เลยนะอันนี้เป็นอาลัวจากร้านอาลัวอร่อยบายนัทพัฒน์ค่ะเป็นอาลัวกุหลาบอบควันเทียนโฮมเมด
น่ารักจังเลย เออ อ๋อ อื ม ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าซื้อไปให้สาวๆสาวๆจะไม่บ่น
เพราะว่าสวยและกินได้
สวยและกินได้และหวานน้อย
อ๋อหวานน้อยด้วย
หวานน้อยค่ะเป็นสูตรหวานน้อยเพราะฉะนั้นกินไปปุ๊บไม่หวานเลี่ยนแน่นอนมีแบบกล่องหัวใจนะคะ8
ดี
ดอกในราคา99 บาทเท่านั้นนี่ที่เห็นอยู่นะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีเป็นทองคำแท่ง
อืม
เดี๋ยวก่อนทองคำแท่งอยู่ไหนอยู่นี่
นี่ๆๆใส่กล่องทองจริงไปอีก <chuckles> ขอทองจริงๆและอันนี้มาด้วยก็ได้ค่ะไม่ติด
นี่พี่น้ำฝนอยากได้ทองคำแท่งไม่ใช่เหรอ โอ้ยแต่เหมือนมากน่ารักมากเลยนะมาพร้อมแบบ
เนาะสวย
แพคเกจจิ้งของเขาผูกโบให้แบบนี้เลยในราคาเพียง179
ค่ะ
บาทแล้วก็จะมีเป็นกล่องแดงหูหิ้วแบบนี้นะคะแล้วนี่มีการ์ดให้ด้วยนะสามารถแบบ
อืม ค่ะ
เขียนเป็นข้อความบอกรักคุณแฟนได้เลย
เขียน อืม
แล้วก็จะมีเป็นกล่องจิ๋วพิเศษนะคะ มีจำนวนจำกัดด้วยที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ราคา 79 บาทเท่านั้น
อืม
แล้วก็มีพวกวุ้นกรอบกุหลาบพรีเมียม คือแบบ
อืม
มีให้เลือกเยอะ บอกเลยว่าเอาไปให้คือโรแมนติกอยู่นะ
น่ารัก
น่ารักนี่
ใช่ราคาก็ไม่แพง
ไม่แพงเลยค่ะ แต่ว่าร้านนี้นะคะจะเป็น pre-order เพราะฉะนั้นจะใช้เวลา 3-7 วันทำการ แล้วหลังจากนั้นถึงจะส่งให้เพราะว่าของเขามันสดใหม่
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นสั่งล่วงหน้าตอนเนี้ยสั่งได้แล้วใกล้จะถึงวาเลนไทน์แล้ว
ใช่เนี่ยต้องสั่งเลย ใครที่กำลังดูอยู่แบบอยากซื้อที่เป็นทองแท่งมากเลยหรืออะไรแบบนี้ต้องบอกก่อนล่วงหน้านะคะ
เออ
โปรค่ะ เซ็ตกุหลาบกล่องหัวใจจาก 89 บาทให้แฟนรายการในราคา
อืม
89 บาทเท่านั้นใครสนใจนะคะ
ค่ะ
โทรมาเลยค่ะ 0887879925 ค่ะ
อื ม
สำหรับวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บของแพมแล้วนะคะ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาครับถึงช่วงเวลาที่ น้องชูใจต้องแจกของรางวัลแล้ว
<laughs> น่ารักจังเลย
นี่ น่ารักไหม
เออหมายถึงว่าข้างบนหัว
นี่ อ้าว ไม่พูดดีกว่า
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> อ่ะ
วันนี้ผู้โชคดีคือคุณปณิธา อินสว่างค่ะ
นี่ วิธีการร่วมสนุกครับง่ายมากๆนะฮะอยากจะได้ของรางวัลกันมากๆต้องส่งกันมาเยอะเลยครับนี่ฮะเพียงแค่สแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยนี่เพิ่งขึ้นเดือนใหม่ด้วยนะฮะใกล้จะเต็มแล้วอีกนิดเดียว
ค่ะ ส่งมาได้อีกนะเรายังรออยู่ค่ะอ้าวโทรไม่ติด
ส่งมาได้อีก เราโทรไม่ติดแล้วฮะเดี๋ยวผมจับเผื่อไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวนะ ขอโทรอีกรอบหนึ่งลองดูซิว่าจะเป็นยัง่ไง
ให้โทรอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี ต้องบอกเลยนะนี่พอเห็น
อ่ะ
น้องมีเขาปุ๊บเนี่ยเห็นวลีหนึ่งเลย
รอสาย อะไรหรอ
ถ้าอยู่กับเขาแล้วเอารับสายแล้วฮะยังไม่ทันจะเล่นเลย
สวัสดีค่ะคุณปณิธาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดสุพรรณค่ะ
สุพร
เฮ้ย
รณเข้ากันกับของที่มาวันนี้เลยวันนี้ก็เป็นของจากสุพรรณมาเหมือนกันจะบอกว่าพี่ขาถามนิดนึงที่สุพรรณนะตอนนี้อากาศเป็นไงคะร้อนเหมือนกรุงเทพหรือเปล่า
นี่
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากฟังจากเสียงร้อนมากจริงโอ้
ร้อน ร้อนจริง
พอดีอยู่ข้างนอกอ่ะปกติก็จะฟังทุกวันดูทุกวันละค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าส่งชื่อเข้ามายังไงก็มีโอกาสได้รับรางวัลแบบนี้แล้ววันนี้โทรมาเพราะว่าจะโทรมาแจกค่ะวันนี้รับไปเลยเตาอบไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
อ๋อ เย
ม
ค่ะขอบคุณมากค่
้
ยินดีด้วยนะคะพี่ฝากติดตามรายการตลอดเลยนะคะ
ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
สวัสดีครับ นี
ค่ะ
่ อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ส่งของเข้ามาเยอะไม่ใช่ส่งของสิฮะส่งรายชื่อเข้ามาจะได้ของรางวัลดีๆแบบนี้ไปครับอ่ะและอย่าลืมติดตามละครของเราด้วยนะครับจบจากรายการไปไซโศกครับผมละครเย็นนะฮะยมทูตกับผู้สาวและตอนค่ำเพชฌฆาตจันเจ้าต้องติดตามชมดูยาวๆครับดูทีวีกด33ดูมือถือกด3
เออ ส่งชื่อ จ้ะ อืม ค่ะ
plus ครับ
ค่ะแล้วมีเขาอะไรเมื่อกี้
อะไรนะฮะ
มีเขาอะไร
ถ้าอยู่กับเขาแล้วไม่อยากโดนสวมเขางั้นมาอยู่กับเราดีไหมจ๊ะเอ้ยโอ้ยังแวะให้น้องเล่นขอบคุณครับ
เอ อจ้า หมดเวลาดีกว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ <laughs> ยังแวะให้น้องเล่น
แซ่บ พลาซ่า